มนุษย์สายพันธุ์ปัจจุบัน Homo Sapiens อาจมาจากนอกโลก ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นบนโลกนี้ตั้งแต่ต้นล่ะ ถ้ามนุษย์ Homo Sapiens จริงๆแล้ว มีต้นกำเนิดจากดาวดวงอื่น หรือบางทีเราถูกสร้างขึ้นมาโดยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก คำถามนี้อาจฟังดูบ้าบิ่น แต่มันคือหนึ่งในทฤษฎีที่นักคิดนักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิญญาณจำนวนไม่น้อย พยายามไขความลับกันมานานหลายศตวรรษ 1. จุดกำเนิดของ Homo Sapiens เราทุกคนในตอนนี้คือสมาชิกของสายพันธุ์ที่เรียกว่า Homo Sapiens ซึ่งหมายถึงมนุษย์ผู้ฉลาดอย่างยิ่ง คำถามคือเรามาจากไหน และเรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาขนาดนี้ได้อย่างไร ตามหลักฐานทางโบราณคดีและพันธุกรรม มนุษย์สายพันธุ์นี้ถือกำเนิดขึ้นราว 300,000 ปีก่อนในบริเวณที่ปัจจุบันคือแอฟริกาตะวันออก ซากดึกดำบรรพ์ที่พบในเอธิโอเปียโมร็อกโกและเคนยาบ่งชี้ว่ามนุษย์รุ่นแรกๆมีโครงสร้างกะโหลกคล้ายกับมนุษย์ยุคใหม่ จากนั้นเราเริ่มแผ่ขยายออกจากแอฟริกาไปสู่ยุโรปเอเชียออสเตรเลียและในที่สุดก็ไปทั่วโลก แต่สิ่งที่ชวนสงสัยคือ Homo Sapiens พัฒนาเร็วเกินไป เมื่อเทียบกับสายพันธุ์มนุษย์ก่อนหน้าเช่นโฮโมอิเร็กตัสหรือมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล พวกเขาใช้ชีวิตอยู่เป็นแสนปีแต่มีพัฒนาการช้าอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่มนุษย์ปัจจุบันจากการใช้หินก้อนหนึ่งกลายเป็นผู้สร้างเครื่องบินและคอมพิวเตอร์ภายในเวลาไม่ถึง 5,000 ปี คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับสมองของเรา อะไรทำให้เราตื่นรู้ขึ้นมาในช่วงเวลานั้น นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าอาจมีเหตุการณ์พิเศษบางอย่างเกิดขึ้น เช่นการกลายพันธุ์เฉพาะจุดในยีนหรือการผสมพันธุ์กับสายพันธุ์มนุษย์อื่นที่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างเช่นมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลหรือเดนิสวานซึ่งเราพบว่ามีร่องรอย DNA ของพวกเขาในตัวเราทุกคนอยู่เล็กน้อย แต่สำหรับนักวิจัยกลุ่มหนึ่งพวกเขาเสนอคำอธิบายที่หลุดกรอบกว่านั้น บางคนเชื่อว่ามนุษย์อาจไม่ได้วิวัฒนาการแบบธรรมดา แต่เป็นผลลัพธ์ของการแทรกแซงจากนอกโลก แนวคิดนี้เรียกว่า Directed Panspermia ซึ่งเสนอว่าชีวิตอาจถูกนำมายังโลกโดยเจตนาไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ DNA หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก และในกรณีของมนุษย์อาจหมายถึงการปล่อยเมล็ดพันธุ์ของ Homo Sapiens ลงมายังโลกในช่วงเวลาที่พร้อมที่สุด บางทฤษฎีเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่พัฒนากว่ามนุษย์มาก อาจปรับแต่งพันธุกรรมบรรพบุรุษของเราเพื่อให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดความรู้สึกและความสามารถในการพัฒนาอารยธรรม การกระโดดทางวิวัฒนาการของเราจึงอาจไม่ได้เป็นแค่เรื่องบังเอิญแต่มาจากการออกแบบ ในเชิงวิทยาศาสตร์แม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัด แต่ความเร็วในการพัฒนาของมนุษย์คือปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบแน่ชัดจนถึงทุกวันนี้ หากวิวัฒนาการคือการทดลองของธรรมชาติ Homo Sapiens อาจเป็นผลลัพธ์พิเศษของบางสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังม่านแห่งความจริง 2. ความลึกลับทางพันธุกรรมของมนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือรหัสพันธุกรรมหรือที่เรียกว่า DNA ในเซลล์แต่ละเซลล์ของร่างกายเรามียีนมากกว่า 20,000 ยีน และเบสเรียงตัวกันยาวถึง 3,000 ล้านตำแหน่ง แต่นี่คือสิ่งที่น่าสงสัย นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าใน DNA ของมนุษย์ มีส่วนที่ไม่รู้หน้าที่อยู่มากถึงกว่า 90% พวกเขาเรียกมันว่า จัง DNA หรือ DNA ขยะ คำถามคือถ้ามันไม่มีประโยชน์เลยจริงๆ ทำไมธรรมชาติถึงเก็บมันไว้ตลอดหลายแสนปี บางคนเชื่อว่าจัง DNA อาจไม่ใช่ขยะแต่มันอาจเป็นรหัสที่ซ่อนอยู่ หรือเป็นข้อมูลที่ถูกฝังเอาไว้โดยใครบางคน นักวิจัยสายพันธุกรรมบางกลุ่มตั้งข้อสังเกตว่าลำดับ DNA ของมนุษย์มีความเป็นระบบสูงมากราวกับว่ามันถูกเขียนขึ้นมาไม่ใช่แค่เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ ในปี 2013 มีการตีพิมพ์งานวิจัยหนึ่งที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์โดยเสนอว่า DNA ของมนุษย์ มีลักษณะคล้ายกับโค้ดคอมพิวเตอร์ที่สามารถแปลค่าได้หลายชั้นเหมือนโปรแกรมที่มีระบบซับซ้อนในตัวเอง สมองมนุษย์ก็เป็นอีกหนึ่งความลึกลับ ทำไมเราจึงมีสมองที่ใหญ่กว่าสัตว์ทุกชนิดบนโลก และทำไมมันถึงกินพลังงานมากขนาดนี้ สมองของเราบริโภคพลังงานกว่า 20% ของร่างกายทั้งๆที่มันมีน้ำหนักแค่ 2% ของตัวเรา สัตว์อื่นๆวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอดแต่มนุษย์วิวัฒนาการเพื่อคิดวิเคราะห์และจินตนาการ นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเอง หรือมีบางสิ่งบางอย่างเร่งกระบวนการนี้ โครโมโซมคู่ที่ 2 หลักฐานที่ชวนขนลุก มนุษย์มีโครโมโซม 23 คู่ในขณะที่ลิงชิมแปนซีมี 24 คู่ต่างกันแค่ 1 คู่ แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างมหาศาล นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าโครโมโซมคู่ที่ 2 ของมนุษย์ เกิดจากการรวมตัวของโครโมโซม 2 ชิ้นเข้าด้วยกัน เหมือนมีใครบางคน ตัดแปะ มันไว้กระบวนการนี้แทบไม่เคยพบในธรรมชาติและไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้ง่ายๆ แต่ในมนุษย์มันกลับเกิดขึ้นและคงอยู่ มันคือความบังเอิญ หรือคือลายเซ็น จากนักวิศวกรรมพันธุกรรมจากต่างดาว DNA กับการแทรกแซงทางพันธุกรรม หลายทฤษฎีเสนอว่าในอดีตสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอาจมาถึงโลกและทำการดัดแปลงพันธุกรรมของโฮโมอิเล็กตัสเพื่อให้กลายเป็น โฮโมเซเปียน คล้ายกับการทดลองคล้ายกับการเขียนโค้ดใหม่ในร่างกายมนุษย์ บางคนเปรียบเทียบว่าถ้ามนุษย์คือคอมพิวเตอร์ DNA ก็คือระบบปฏิบัติการและมีโค้ดบางบรรทัดที่อาจเขียนโดยโปรแกรมเมอร์จากนอกโลก แล้วทำไมถึงต้องแทรกแซง คำตอบมีหลายแบบ บางทฤษฎีเชื่อว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแรงงานให้กับสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่า บางคนบอกว่าเราอาจเป็นเพียงโปรเจกต์ทดลองในห้องแลบขนาดยักษ์ที่ชื่อว่าโลก หรืออาจเป็นเผ่าพันธุ์ลูกหลานที่พวกเขาต้องการปล่อยให้เติบโตและสังเกตการจากระยะไกล บทสรุปของความลึกลับพันธุกรรม แม้วิทยาศาสตร์ในวันนี้จะยังตอบไม่ได้ทั้งหมดแต่รหัสพันธุกรรมของมนุษย์เต็มไปด้วยปริศนา และบางทีความลับของต้นกำเนิดเราอาจซ่อนอยู่ในตัวเราเองอยู่แล้วนั่นแหละ 3. ทฤษฎีสิ่งมีชีวิตต่างดาวสร้างมนุษย์ ในประวัติศาสตร์มนุษย์ เรามีคำถามสำคัญที่ยังไร้คำตอบว่าเราเป็นใคร เรามาจากไหน และใครคือผู้สร้างเรา หนึ่งในทฤษฎีที่ทั้งแปลกใหม่และท้าทายแนวคิดดั้งเดิมที่สุดคือ ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณหรือที่เรียกกันว่า Ancient Astronaut Theory แนวคิดหลักของทฤษฎีนี้คืออะไร ทฤษฎีนี้เชื่อว่าในอดีตนานมาแล้วโลกเคยถูกร่วมเยือนโดยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก พวกเขาไม่ได้มาแค่เพื่อสำรวจแต่มีบทบาทสำคัญในการสร้างหรือดัดแปลงเผ่าพันธุ์มนุษย์ กล่าวคือเราอาจไม่ได้เป็นผลผลิตของวิวัฒนาการธรรมชาติเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการแทรกแซงโดยอารยธรรมขั้นสูงจากดวงดาวอื่น มนุษย์ ผลงานของนักวิศวกรรมจากต่างดาว นักวิจัยบางคนเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจใช้ DNA ของสิ่งมีชีวิตพื้นถิ่นบนโลก เช่นโฮโมอิเล็กตัสแล้วผสมหรือดัดแปลงพันธุกรรมให้กลายเป็นมนุษย์สายพันธุ์ปัจจุบันเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง เช่นเพื่อใช้แรงงานในการขุดแร่หรือทรัพยากร เพื่อสังเกตการพฤติกรรมชีวิตบนดาวเคราะห์ หรือเพื่อส่งต่อความรู้และวัฒนธรรม นี่คือแนวคิดที่ปรากฏในตำนานหลายแห่งทั่วโลก ตำนาน อนุนาคีแห่งเมโสโปเตเมีย หนึ่งในเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดคือเทพอนุนาคีในตำนานของชาวสุเมเรียน พวกเขาเชื่อว่าเทพเจ้ากลุ่มหนึ่งจากดาวชื่อว่านิบรูเดินทางมาถึงโลกเมื่อหลายแสนปีก่อน และได้สร้างมนุษย์ขึ้นจากดินผสมกับเลือดของเทพเพื่อให้มนุษย์ทำงานแทนพวกเขาโดยเฉพาะในเหมืองทองคำ เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในแผ่นศิลาจารึกสุเมเรียนหลายแผ่นซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 5,000 ปีและเป็นหนึ่งในระบบเขียนแรกของโลก หลักฐานจากตำนานทั่วโลก สิ่งมีชีวิตจากฟ้าเทพที่สอนการเขียนการเกษตรการสร้างเมือง ปรากฏในแทบทุกวัฒนธรรมโบราณ เช่นเทพโอซิริสแห่งอียิปต์ที่มาพร้อมเรือบินจากฟ้า เทพอินทราแห่งคัมภีร์ฤกเวทที่ต่อสู้ด้วยวิมาน ยานบินลึกลับ เทพจากสวรรค์ในตำนานจีนที่มาพร้อม มังกร คนจากท้องฟ้าของชาวมายาที่ลงมาจากท้องฟ้าสีเพลิง มันเป็นแค่ตำนานหรือเป็นความทรงจำของเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริง เทคโนโลยีในอดีตที่เกินความเข้าใจในหลายพื้นที่ของโลกมีสิ่งก่อสร้างโบราณที่ยังไม่มีคำอธิบายแน่ชัดว่าสร้างได้อย่างไร พีระมิดอียิปต์ที่เรียงหินหนักหลายสิบตันได้อย่างแม่นยำ ป้อมหินซักไซวามาในเปรูที่หินแต่ละก้อนเข้ารูปกันโดยไม่ใช้ปูน เส้นนัสกาในเปรูที่เห็นได้เฉพาะจากบนฟ้า เมืองใต้ดินเดริงกูยูในตุรกีที่ลึกถึง 60 เมตรและมีระบบระบายอากาศ หลายคนตั้งคำถามว่ามนุษย์ในยุคนั้นมีเทคโนโลยีระดับไหน หรือพวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคน จุดเชื่อมโยงกับพันธุกรรมมนุษย์ หากสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกแทรกแซงการวิวัฒนาการของมนุษย์จริงมันอาจอธิบายได้ว่าทำไมเราจึงมีจัง DNA จำนวนมาก ทำไมสมองเราจึงพัฒนาเร็วผิดปกติและทำไมเราจึงมีแรงขับภายในที่อยากมองหาดาวดวงอื่นเสมอ บางทีเราอาจไม่ได้แค่มองฟ้าแต่กำลังโหยหาบ้านเกิดที่แท้จริงของเราเอง บทสรุปของทฤษฎี Ancient Astronaut แม้จะยังไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้แบบ 100% แต่ทฤษฎีนี้เปิดประตูใหม่ให้กับคำถามเก่า เรามาจากไหน และบางทีการที่มนุษย์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้อาจเพราะคำตอบนั้นใหญ่เกินไปสำหรับโลกใบนี้ 4. ตำนานโบราณอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ในทุกมุมโลกเราจะพบตำนานที่พูดถึงเทพหรือสิ่งมีชีวิตจากท้องฟ้าที่ลงมายังโลกและมีบทบาทสำคัญต่อมนุษย์ยุคโบราณ คำถามคือถ้ามันเป็นแค่เรื่องแต่งทำไมเรื่องราวเหล่านี้ถึงคล้ายกันแม้อยู่คนละซีกโลกหรือแท้จริงแล้วตำนานเหล่านี้คือความทรงจำของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริง อียิปต์เทพเจ้ามาจากหมู่ดาว ในตำนานอียิปต์โบราณเทพเจ้าหลายองค์ถูกกล่าวว่าไม่ได้มาจากโลกนี้ โดยเฉพาะเทพโอซิริสผู้ให้กำเนิดอารยธรรมมีคำบรรยายว่าเขามาจากเรือบินที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าพร้อมเทคโนโลยีที่มนุษย์ยุคนั้นไม่อาจเข้าใจ นอกจากนี้ยังมีเทพถอดผู้เป็นเจ้าแห่งความรู้ผู้สอนการเขียนคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ ซึ่งบางคนเชื่อว่าเขาอาจเป็นนักสำรวจต่างดาวที่มอบวิทยาการให้มนุษย์ อินเดียโบราณ สงครามบนฟ้าและยานวิมาน ในคัมภีร์โบราณของอินเดียเช่นมหาภารตะและรามายณะมีการกล่าวถึงวิมานหรือยานบินที่เทพเจ้าขับขี่ บางตอนบรรยายรายละเอียดเหมือนเครื่องจักรกล วิมานบินขึ้นด้วยเสียงคำรามมีแสงสว่างและทิ้งควันไว้เบื้องหลัง ในคัมภีร์ยังกล่าวถึงสงครามที่ใช้อาวุธแสงระเบิดขนาดมหึมาและผลกระทบที่คล้ายนิวเคลียร์ เช่น ผิวหนังหลุดลอกอาหารเป็นพิษน้ำกลายเป็นอันตราย มันคือจินตนาการหรือบันทึกสงครามระหว่างเทพซึ่งจริงๆแล้วคือสิ่งมีชีวิตจากอวกาศ สุเมเรียนโบราณ แผ่นศิลาแห่งการสร้างมนุษย์ ชาวสุเมเรียนที่อยู่ในเมโสโปเตเมีย อิรักในปัจจุบัน มีตำนานเกี่ยวกับอนุนาคิเทพจากฟ้าที่ลงมาสู่โลก ตามบันทึกดินเหนียวโบราณพวกเขาเล่าว่าอนุนาคิลงมาจากนิบิรุ ดาวลึกลับที่มีวงโคจรเฉพาะ และสร้างมนุษย์ขึ้นจากดิน ผสมกับเลือดของเทพเพื่อให้เป็นแรงงาน สิ่งที่น่าตกใจคือตำนานนี้พูดถึงโครงสร้าง DNA การตัดต่อพันธุกรรมและกระบวนการที่คล้ายกับวิศวกรรมชีวภาพ นักวิชาการบางกลุ่มเชื่อว่านี่อาจเป็นต้นกำเนิดของทฤษฎีสิ่งมีชีวิตนอกโลกสร้างมนุษย์ เส้นนาสกาสิ่งลึกลับที่เห็นได้จากฟ้า ที่ทะเลทรายนาสกาในเปรูมีเส้นสายขนาดยักษ์ที่ถูกแกะสลักลงบนพื้นดินบางรูปเป็นลักษณะของสัตว์คนและสิ่งที่ดูคล้ายนักบิน ที่น่าขนลุกคือเส้นเหล่านี้ไม่สามารถมองเห็นรูปทรงได้จากพื้นดินต้องดูจากบนฟ้าเท่านั้น นักวิจัยบางคนตั้งคำถามว่าใครเป็นผู้วางแผนและสร้างมันขึ้นมา มันคือรันเวย์สำหรับยานบินของใครบางคน รูปสลักกับสิ่งที่คล้ายชุดอวกาศ ในหลายพื้นที่ทั่วโลกมีรูปแกะสลักหินที่ดูคล้ายสิ่งมีชีวิตสวมหมวกมีหน้ากากท่อออกซิเจนและบางครั้งมีสิ่งที่ดูเหมือนแผงควบคุมอยู่รอบตัว เช่น รูปสลักนักบินโบราณที่พาเลงเคมายา รูปปั้น เทพหัวกลม แห่งญี่ปุ่นโบราณ ดากุ ภาพจิตรกรรมถ้ำยุโรปที่มีตัวประหลาดพร้อมไฟล้อมรอบ ทั้งหมดนี้เป็นแค่ศิลปะ หรือการจำลองสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นจริงๆ ลิงก์ระหว่างตำนานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ หลายแนวคิดในตำนานโบราณกลับสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่อย่างน่าประหลาด ยานบิน เทคโนโลยีอากาศยาน เทพจากฟ้ามนุษย์ต่างดาว แสงแห่งอำนาจ อาวุธพลังงาน การสร้างมนุษย์จากดิน วิศวกรรมพันธุกรรม ทั้งหมดนี้สะท้อนความเป็นไปได้ว่ามนุษย์โบราณไม่ได้ แต่งเรื่องขึ้นเองแต่อาจกำลังอธิบายในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจด้วยคำว่าเทพ บทสรุปของหลักฐานในตำนานและวัฒนธรรมโบราณ เรื่องราวจากทั่วโลกดูเหมือนจะสื่อถึงการติดต่อจากฟ้าและสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีบทบาทในจุดเริ่มต้นของอารยธรรมมนุษย์ พวกเขาอาจไม่ได้จากไปไหนแต่ยังคงเฝ้าดูเราอยู่จากที่ไกลโพ้นในจักรวาลหรือใกล้กว่าที่เราคิด 5. ถ้ามนุษย์มาจากนอกโลกจริงแล้วทำไมถึงจำไม่ได้ คำถามนี้อาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ทฤษฎีต้นกำเนิดนอกโลกถูกตั้งข้อสงสัยมากที่สุด เพราะถ้าเรามาจากดาวอื่นจริงทำไมมนุษย์จึงไม่มีความทรงจำ ไม่มีเทคโนโลยีติดตัว ไม่มีหลักฐานว่าเราเคยมาจากไหน หรือสิ่งที่หายไปทั้งหมดนั้นถูกลบออกจากระบบความทรงจำของเรา พันธุกรรมใหม่ระบบความทรงจำใหม่ หากมนุษย์ถูกดัดแปลงพันธุกรรมหรือถูกสร้างใหม่จากสิ่งมีชีวิตพื้นโลกบวก DNA จากต่างดาว มันก็เหมือนกับฟอร์แมตเครื่องใหม่ ระบบความทรงจำดั้งเดิมอาจถูกลบหรือไม่สามารถย้ายมาได้ เพราะสมองใหม่พันธุกรรมใหม่ไม่สามารถอ่านไฟล์ความทรงจำเก่าได้อีกต่อไปมนุษย์จึงเกิดใหม่โดยไม่มีความทรงจำก่อนหน้านั้น การเกิดใหม่ในโลกที่ต่างออกไป ถ้าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกส่งตัวเอง หรือลูกหลานมายังโลกผ่านกระบวนการเหมือนการเกิดใหม่หรือ reincarnation style transfer เช่น การฝังสติปัญญาลงใน DNA การถ่ายทอดจิตสำนึกผ่านคลื่นหรือโค้ด หรือแม้แต่ผ่านการเกิดในร่างใหม่ เมื่อนั้นการสูญเสียความทรงจำอาจเป็นผลข้างเคียงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะร่างกายใหม่โลกใหม่ระบบสมองใหม่ไม่สามารถรับความทรงจำของดาวบ้านเกิดได้ทั้งหมด ถูกลบความจำโดยเจตนา บางแนวคิดสุดโต่งเชื่อว่าความทรงจำของมนุษย์ถูกลบออกอย่างตั้งใจโดยผู้สร้างจากต่างดาวเอง เพื่อป้องกันการกบฏ ควบคุมไม่ให้มนุษย์รู้ว่าตัวเองเคยมีพลัง หรือให้มนุษย์เริ่มต้นใหม่โดยไม่ยึดติดอดีต แนวคิดนี้คล้ายกับโปรเจกต์แอมนีเซียในนิยายไซไฟหรือกระบวนการไมไวที่เอาความทรงจำออกโดยตรง ความทรงจำถูกเข้ารหัสไว้ในระดับจิตใต้สำนึก บางทฤษฎีจากฝั่งจิตวิญญาณและพลังงานเชื่อว่าเรายังจำได้อยู่แต่จำในระดับจิตใต้สำนึก เช่น ความฝันแปลกๆที่เหมือนมาจากที่อื่น เด็กที่พูดเรื่องจักรวาลตั้งแต่ยังไม่รู้หนังสือ คนบางคนที่รู้สึกเหมือนโลกนี้ไม่ใช่บ้าน หรือแม้แต่ผู้ที่มีประสบการณ์ใกล้ตายแล้วบอกว่าที่นั่นไม่ใช่โลก ทั้งหมดนี้อาจเป็นเศษเสี้ยวของข้อมูลที่รั่วไหลจากความทรงจำที่ถูกเก็บไว้ เราอาจยังไม่พร้อมจะจำได้ ถ้าเรามาจากอารยธรรมขั้นสูงและโลกนี้คือสถานที่สำหรับฝึกฝนหรือเรียนรู้ การจำทุกอย่างทันทีอาจขัดขวางภารกิจที่แท้จริงของเราเหมือนนักเรียนที่ยังไม่ควรรู้คำตอบก่อนสอบ หรือเหมือนผู้เล่นเกมที่ต้องเล่นเองไม่ใช่เปิดสูตรโกงตั้งแต่เริ่ม บางทีเราถูกออกแบบให้จำได้ทีละน้อย เมื่อเวลาพร้อมผ่านการพัฒนาจิตวิญญาณและระดับสติ สรุปความทรงจำที่หายไปอาจไม่ได้หายไปจริงๆ ถ้าเรามาจากนอกโลกความทรงจำนั้นอาจถูกลบ ถูกเก็บ ถูกบล็อกไว้หรืออยู่ในระดับที่ลึกเกินกว่าจะเข้าถึงด้วยวิธีทั่วไป และสิ่งที่เรียกว่าการตื่นรู้อาจไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิญญาณแต่คือการเริ่มระลึกได้ว่าเราเป็นใครกันแน่ มนุษย์ผู้หลงลืมต้นกำเนิดของตัวเอง แม้วันนี้เราจะมีเทคโนโลยีสุดล้ำเดินทางไปอวกาศได้ค้นพบพันธุกรรมระดับนาโน แต่คำถามพื้นฐานที่สุดกลับยังไม่มีคำตอบชัดเจน เราคือใคร เรามาจากไหน และทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ โลกเต็มไปด้วยสิ่งลึกลับที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ และบางครั้งสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบ อาจซ่อนความจริงที่ใหญ่เกินกว่าจะเปิดเผยได้ในตอนนี้ สมองมนุษย์ทำไมมันทรงพลังขนาดนี้ สมองมนุษย์ใช้พลังงานสูงมาก และพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดในเวลาอันสั้นแต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้มันเติบโตไวขนาดนี้ ทำไมสมองมนุษย์จึงมีความสามารถในการจินตนาการจริยธรรมศิลปะ ทำไมเราใฝ่หาความหมายของจักรวาล ทำไมเรามีสัญชาตญาณกลัวอวกาศ แต่ก็อยากกลับไปที่นั่น มันเป็นวิวัฒนาการตามธรรมชาติ หรือสิ่งนี้ถูกกระตุ้นมาจากภายนอก ทำไมอารยธรรมโบราณบางแห่งพัฒนาแบบก้าวกระโดด ซูเมเรียนมีระบบเขียนคณิตศาสตร์และจักรราศี อียิปต์สร้างพีระมิดได้โดยไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ มายารู้ตำแหน่งดาวเคราะห์ได้แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ แต่อารยธรรมเหล่านี้กลับล่มสลายไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนมีใครบางคนมาสอนอะไรไว้ แล้วก็จากไป ปล่อยให้มนุษย์เดินทางต่อลำพัง หลักฐานที่อาจบอกว่าเราไม่เคยอยู่คนเดียว เส้นนัสกาที่ต้องบินถึงจะเห็นรูป หินโบราณที่สลักภาพสิ่งที่ดูเหมือนยานบิน โครงกระดูกมนุษย์รูปร่างประหลาดที่ไม่เข้ากับสายพันธุ์ใดในโลก รายงานผู้ถูกลักพาตัวโดยสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกนับพันทั่วโลก และคลื่นสัญญาณจากอวกาศที่นักวิทยาศาสตร์ยังแปลไม่ได้จนวันนี้ ทั้งหมดนี้คือปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบ หรืออาจเป็นคำตอบที่ยังไม่พร้อมให้เรารู้ การเวียนว่ายตายเกิดความทรงจำที่หลุดรอด เด็กหลายคนทั่วโลกพูดถึงชีวิตก่อนเกิด มีรายละเอียดที่ตรวจสอบได้จริง บางคนพูดถึงดาวที่พวกเขาจากมาทั้งที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องนั้นมาก่อนมันคือจินตนาการ หรือระบบความจำบางอย่างที่หลุดรอดออกมา จักรวาลจำลอง หลายนักฟิสิกส์เริ่มตั้งสมมติฐานว่าเรากำลังอยู่ในจักรวาลจำลองเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับจักรวาล ที่ทุกสิ่งถูกออกแบบไว้ล่วงหน้า คำถามคือใครคือผู้สร้างโปรแกรมนี้ และทำไมเขาจึงสร้างเราขึ้นมา ทำไมมนุษย์หลายคนรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ใช่บ้านเรา ความฝันถึงดาวไกลๆ ความรู้สึกแปลกแยกกับสังคม ความเชื่อว่าเรามีภารกิจบางอย่างที่ยังไม่เสร็จ ความผูกพันกับดวงดาวที่อธิบายไม่ได้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกจากวัฒนธรรมที่ต่างกันภาษาศาสนาและทวีปที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย ทำไมทุกคนถึงรู้สึกคล้ายกัน เป็นเพราะจิตใจมนุษย์เหมือนกัน หรือเพราะเรามีจุดเริ่มต้นเดียวกัน เสียงลึกลับในจิตหรือคือการติดต่อ หลายคนเคยประสบกับเหตุการณ์แปลกๆ เช่นเสียงกระซิบในหัวที่เตือนให้รอดชีวิต ภาพฝันที่พาไปยังสถานที่ไม่เคยเห็นหรือแม้แต่แรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์ที่ดูเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง บทสรุปของปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบ บางคำถามอาจไม่ได้ไม่มีคำตอบแต่มนุษย์ยังไม่พร้อมที่จะเข้าใจมัน บางปริศนาอาจไม่ใช่เรื่องลี้ลับแต่คือความจริงที่ถูกปกปิดจนมันดูเหมือนลึกลับ และบางสิ่งอาจไม่ใช่สิ่งที่เราควรกลัวแต่เป็นความทรงจำของบ้านหลังเก่าที่รอวันที่เราจะระลึกถึงมันได้อีกครั้ง มนุษย์อาจไม่ได้เกิดที่นี่แต่ถูกปล่อยให้โตในโลกที่ไม่มีคำอธิบาย เพื่อวันหนึ่งจะได้เริ่มตั้งคำถามว่าฉันมาจากไหน และนั่นคือวันแรกของการตื่นรู้ หากคุณชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ